สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีใครก็ตามที่หลงเข้ามาดู พบกับเกม Eldenring เกมเก่าแล้วมั้งเนี่ย ก็ไม่เก่ามาก วันนี้ได้มีโอกาสเล่นสักทีเกมเขาออกมา รู้สึกจะ2ปีแล้ว จน DLC จะมาแล้ว วันนี้มาเล่นรอ DLC แล้วกัน ผมเพิ่งได้มีโอกาสเล่น เพื่อนๆคนไหนที่เผลอแวะเข้ามาก็แนะนำได้นะครับ จริงๆเกมเนี้ยรู้สึกอยากเล่นมานานและเห็น artwork อะไรคือโดนใจมาก แล้วเพลงด้วย แล้วก็เป็นของ From Software ด้วยนะ มา พูดมาเยอะแล้ว เอาเลย
ตัวละครมันก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้อาชีพเหรอ นักดาบ มีดาบคู่เลเวล8ผู้กล้า คือจะแต่งตัวงี้ไปสู้กับมอนเลยเนี่ย ช่างกล้า โจร อาชีพโจร คือคุณประกอบอาชีพอะไร ผมเป็นโจรครับเงี้ยเหรอ โอ้แต่ของน้อยจังอะนี้ผู้พินิจดาว อันนี้น่าจะสายเวท ความฉลาด16โอ้โห ฉลาดจัด ไอ้พวกนี้ โหราจารย์ น่าจะสายเวทเหมือนกัน ผมไม่เล่นสายเวทอะดิ นี่ของจริงมันต้องอันนี้ว่ะ ซามูไรก็น่าสนนะเนี่ย ซามูไรในแฟนตาซีอะนะ นักโทษ อาชีพนักโทษเนี่ยนะ ผู้ชุดไอ้หมอนี่มันเท่ว่ะ มีดาบกับโล่อันนี้ก็น่าสนนะเนี่ย เลเวล10 แต่อันนี้สิ ผมกำลังลังเลระหว่างอัศวินเล่ร่อนกับ ยาจก คืออยากจะเอาอัศวินเล่ร่อนไปเป็น cover เป็นกัสอะดิ ผมว่าผมเอาอันนี้ดีกว่า มันจะได้อารมณ์แบบ เริ่มตั้งแต่หนึ่ง ไป ผมชื่อนี้ดีไหมเนี่ย <laughs>
มันจะ อยู่น่าเกลียดไป เดี๋ยวเอาเป็น ไร้ชื่อแล้วกัน ยังไงผู้มัวหมองก็ เสียเวลาไป2 ชั่วโมงกว่ากับการแต่งตัว <laughs> ในที่สุดผมก็ได้ โอ้โห เดี๋ยวนะ G สติงตัวเดียว เราจะไปสู้มอนไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวเอา เมล็ดสีทองแล้วกัน มีโห มีแค่กระบองกับ G สติงน้อย ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> น่าจะไหวแหละ มันต้องไหวดิวะ มา เอาเลยแล้วกัน เพื่อไม่เสียเวลา เราดู cutscene สวยๆไปแล้วกันนะ
The fallen leaves
<laughs> เขาอุตส่าห์ทำมา
tell a story.
ผมว่าจะไม่ข้ามสัก cutscene นะ อยากดูงาน art เขา
เราจะได้ รู้เนื้อเรื่องด้วยนะ ก่อนวงแหวนแตกเหรอ
The great Elden Ring
ผมต้องอ่านซับเอา
was shattered.
<laughs> ไม่เคยพากเลยอะ
In our home, across the fog, the lands between. Now, Queen Marika the Eternal is nowhere to be found. And in the night of the Black Knives, Godwyn the Golden was first to perish. Soon, Marika's offspring, demigods all, claimed the shards of the Elden Ring.
The mad taint of their newfound strength triggered the shattering. A war from which no lord arose.
คือไม่มีใครชนะ
A war leading to abandonment
นี่ไง มาเลเนียกับ แม่ทัพราดาน
by the greater will. Oh, rise now, ye tarnished, ye dead who yet live. The call of long-lost grace speaks to us all. Hoarah Loux,
เดี๋ยวเราจะดู cutscene ไปจนจบแล้วกัน
chieftain of the Badlands,
เขาอุตส่าห์ทำมาอย่างสวย ยังไม่ตัด cutscene เลยนะ
the ever-brilliant Gold Mask. Fear
อาจจะเปลือง
the deathbed companion,
timing นิดนึงก็ไม่เป็นไรหรอก
the loathsome Dung Eater, and Sir Gideon Ofnir, the all-knowing. And one other, whom grace would again bless, a tarnished of no renown.
และนี่ก็คือเรา
Cross the fog
ชีเปลือย
to the lands between.
<laughs> โอ้ยแต่ภาพ
To stand before the Elden Ring.
สวยอยู่ นะ ทำเป็นเล่นไปสวยนะเนี่ย
And become the Elden Lord.
เอาจริงที่อยากเล่นเกมโซนี่เพราะชอบงานอาร์ตมันนี่แหละ มา โอเค ใครอะ ลางไม่ดีเลยมีศพตั้งแต่แรก นิ้วเหี่ยวผู้มัวหมอง โอเค โปรดขึ้นเป็นราชาแห่งเอลเดน ต่อให้การชี้นำแหลกสลายก็ตาม ไป อ๋อทำเฝ้าคอยราชา เออ เฮ้ย สวยนะ แต่ว่าต้องไปตรงไหนอะ ไม่น่า เอ๊ะ ไม่น่าโดด ไม่น่าโดดนะ ไม่มีไอเทมอะไรให้เก็บเลยเหรอ ชิป หุย รูปปั้นมาริกาปะเนี่ย หุย หมอกทองห้องบอสแน่เลย เอ๊ะ อะไรอะ ไอ้ อ๋อ อ่อนมาเออโอ้ยโอ้ย หุยแค่ร้องอะนะ เลือดจะหมดหลอดแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตู เออ เสื้อผ้ายังไม่มีจะใส่ให้มาสู้กับ ตัวบ้าอะไรเนี่ย โอ้ยโดนรับน้องซะแล้ว คือเรา ตายแล้วก็มาเกยตื้นแถวนี้เหรอ ม้า ใครอะ ประเด็นคือใครขี่ม้า
Don't worry, Torrent.
ไม่ต้อง ห่วงนะทอเร
Fortune is on his side.
ส เรายังช่วยทัน
We found him here, after all.
ทำไมเขาตามหาเราอะ
One of his kind is sure to seek
ท่านผู้นี้จะต้องทวินหาแหวน
the Elden Ring.
เอลเดนเป็นแน่ โอ้
Even if it does violate the Golden Order.
อาจจะไม่อยากได้ ก็ได้นะเจ๊ ถึงแม้จะต้องฝ่าฝืนบัญญัติเหรอ เจ๊เป็นใครครับ คัดซีนยาวเหมือนกันนะเนี่ย นี่กูยังนอนไม่ตื่นอีกเหรอ อุ้ยมาแล้ว ตื่นตื่น ไม่อยากกดข้ามซะด้วยนะประเด็นอะ อ้าวเจ๊หายไปไหนแล้ววะ อะไรหยอดน้ำยาเหรอ ถ้ำแห่งการเรียนรู้อยู่ณเบื้องล่างนี้ อ๋อไอ้นี่ ไอ้สอนเล่นนี่วะ ผู้มัวหมองเอ๋ยจงโดดลงไปเสีย ใช่เหรอลุง ลึกนะเนี่ย จงเรียนรู้ศาสตร์แห่งการต่อสู้ และสายเลือดแห่งนักรบของตน โดดไปจะตายเปล่าวะเนี่ย โอ้โห นึกว่าจะตาย อ๋อ ยาจริงๆด้วย น้ำแดง แสดงว่านี้คือ checkpoint ของเรา โอเค ให้มาสู้กับ อย่างนี้หน่อย โอ้ อยู่ๆก็ให้ไปเจอบอสเลย ทุบทุบทุบหมดพังหมด <laughs> โอเคกระโดด เอ๊ะ มีพลธนูหัว ฟึบ ผลโลอาเอาไปทำอะไร มันคงทำอะไรได้สักอย่างแหละใช่ไหม อุ๊ยเดี๋ยวเชี่ยโดนยิงตูด แน่จริงอย่าใช้โล่อย่าใช้โล่สิ เฮ้ยแต่ไม้กระบองเรามันก็แรงเหมือนกันนะเอาจริง ไม่โดน โอ๊ย เนี่ย ไอ้ทหาร มันยิงตูดเรา นี่เจอสเต็ปหลบ เข้าไป ล่วงลงไปซะไอ้หนู เอา โอ้โห คำรามแล้วมีพลังเหรอ สเตลอะ เอ้ยเหมือนในเซคิโร่ ย่องย่องและ อ๋อ นี่ไงกระชากไส้ได้แล้ว ทึก มา เดี๋ยวนะ โอ้ยเดี๋ยวโอ้ skill ลำกระบอง โอ้แต่ทุบแรงๆเท่กว่าว่ะ เมื่อสิ้นชีพจะฟื้น อ๋อ เอ้า ห้องบอสแน่เลย มาเจอกันหน่อย ไหนไหน นี่อ่ะร้องขู่ไปทีนึง ใครหูยะหูดังโคตรใหญ่ โอ๊ย เดี๋ยวแต่ฟัน เดี๋ยวฟันไม่แรงเท่าไหร่ โอ๊ยเดี๋ยวโอ้ยจะหมดหลอด ไม่น่าพูดว่าฟันไม่แรงเลย อย่ามา เอ้ยกับพี่นะน้องขอดาบได้ไหมเนี่ย ดาบเท่จังเลยอะครับ ไปลุย โอ้ อ๋อแล้วมันก็อ๋อมันวนขึ้นมาเรื่อยๆนี่หว่า ฮึบ โอเค โอ้ ดูหนักเกิน ดูมันจะเปิดยากจัด มีอะไรไหมมีอะไรไหมมีอะไรไหมครับ นะเจอ checkpoint แล้ว พอนั่งแล้วมันก็จะ respawn มีอะไรไหมเนี่ย ทุบ ทุบ ทุบหมดครับ ทุบทุบเป็นนักทำลายข้าวของ <laughs> ไปดีกว่า โอ้ ว้าว อุ้ยสวย สวยแท้ อุ้ยในจอผมมันสวยมากเลยอะแต่ไม่รู้ว่าอัดไปแล้วมันจะได้ คุณภาพเหมือนในนี้หรือเปล่า ผมอัดใน Play 5แล้วมัน เหมือนมันได้แค่ 1080p เองมั้ง ได้แค่ Full HD อะ โอ้แต่จอแบบ 4K เนี่ย
Oh, yes. Tarnished, are we?
โอ้
Come to the Lands Between for the Elden Ring?
เจ้าคือผู้มัวหมองใช่ ไหม และเจ้าก็มาดินแดนมัชฌิมาเพื่อตา
Hmm?
มหาแหวนเอลเดน
Of course you have. No shame in it.
ข้ารู้น่าว่ามันเป็นแบบนั้น
Unfortunately for you,
แต่น่าเศร้าใจเหลือเกิน
however,
เจ้าน่ะ
you are maidenless.
ไร้หญิงร่างทรง
Without guidance,
หญิงร่างทรง
without the strength of runes, and without an invitation to the Round Table Hold, you are fated, it seems,
ไม่มีผู้นำทางไม่อาจรับพลังแห่ง รูนและไม่ได้รับเชิญไป โต๊ะกลม ได้แต่ตายไปโดยไร้นามอ้าว
to die in obscurity.
ไอ้นี่ ปากหมา
Luckily for you, however,
แม้เจ้าจะไร้หญิงร่างทรง
there is one shining ray of hope
ก็ยังมีความหวัง เหลืออยู่
for even the maidenless, me, Varré.
หนึ่ง นั่นคือการได้พบกับข้า วาเล่
Take care to listen. Are you familiar with grace,
เจ้ารู้จักพรไหม
the golden light
แสงสีทองอันเป็นที่พักผ่อน
that gives life
ให้ผู้มัวหมองอย่างพวกเจ้า
to you Tarnished? You may also behold its golden rays,
บางครั้ง ละอองแสงจะพายพุ่งออก
pointing in a particular direction at times.
มาและชี้ไปยังทิศทางหนึ่ง
That is the guidance
นั่นแหละคือการชี้นำแห่ง
of grace, a path
พรมันคือเส้นทางที่ผู้มัวหมองควรมุ่งไป
that a Tarnished must travel.
ใช่แล้ว
Indeed. Grace's guidance holds the answers.
พรจะช่วยบอกเจ้าเอง
It will lead you, Tarnished, to the path you are meant to follow,
ว่าผู้มัวหมองควรไปมุ่งหน้าไปทางใด
even if it leads you to your grave.
หรือควรตายที่ใด มัน ปากเจ้าเนี่ยนะเจ้าวาเล่
Grace's guidance will reveal to Castle Stormveil,
พรจะชี้นำทาง ไปยังสตอม วิวปราสาทริมผานั่น
over on the cliff, the home of the decrepit demigod,
เพราะนั่นคือปราสาทของกรอดดิกร้อยกิ่ง
Godrick the Grafted.
เท่ามนุษย์ครึ่งเทพอัปลักษณ์
It's time you set off, I should think, to Castle Stormveil on the cliff you seek the Elden Ring,
เจ้าจงมุ่งหน้าไปเถอะ ไปยังปลายทางการชี้นำ หากเจ้าปรารถนาแหวนเอลเดน
maidenless as you are.
แม้จะไร้หญิงร่างทรง
It's time you set off, I should think,
โอเค
to Castle Stormveil on the cliff if you seek.
ประโยคซ้ำแล้ว แต่ว่าอุ้ย ไอปราสาทข้างหน้านี่ ไปไหนก่อนดีอะเนี่ยอุ้ย อุ้ย ดูเหมือนเราจะเจอตม.ว่ะทุกคน <laughs> โอ้ หมาทองไอ้บ้าเอ้ย สู้ดีไหมเนี่ย จะสู้ดีไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่า อุ้ยผม สู้ไม่ไหวอะ สู้ไหวเปล่าวะ หรือจะลองดีวะ ก็ได้อะ ไม่น่าไหวแต่ลองดูก่อนแล้วกัน ผมไม่มีอะไรเลยอะดูดิ เสื้อผ้ายังไม่มีเลยอะมีแค่กระบอง อ่ะ เปิดก่อนได้เปรียบโอ้โหเดี๋ยว เลือดโอ้โห ดูเลือดมันลงกระติดเดียว โอเค รู้เรื่อง ผมต้องอ้อมเอาแล้วกัน สู้มันไม่ไหวอ่ะ แต่คาใจว่ะ โบสถ์เอลเล เอ้าซานตาคลอส
You're a tarnished. I can see it.
เจ้าคือ ผู้มัวหมองใช่ ไหม
And I can also see
แล้วก็
that you're not after my throat.
ดูท่าทางเจ้าจะไม่ได้มีแผนจู่โจมข้า
Then why not purchase a little something?
ถ้างั้นซื้ออะไรหน่อยไหม
I am Kale,
พ่อค้าเหรอ
purveyor of fine goods.
ข้าชื่อคาเล่ เห็นแบบนี้ข้าก็เป็นพ่อเอา ก็ขายของอะเนาะพ่อค้า นะ เรามีตังค์ด้วยเหรอเนี่ย โอ้เดี๋ยว
ซื้ออะไรได้ เป่าเครื่องมือสร้างไอเทม นี้แหละ ไว้คราฟของ ซื้ออะไรได้อีกวะ คบเพลิงแล้วกัน ตังค์หมด
I am of a nomadic people,
ข้าเป็นชนเผ่าเร่ร่อน
selling wares as I travel.
เดินทางค้าขายไป เรื่อย
The land has been tainted by madness since the shattering of the Elden Ring.
หลังวงแหวน เอลเดนแตก สลายผู้ คนในดินแดนนี้ก็เพี้ยนไปกันเกือบหมด
It's only tarnished like yourself
แต่เพราะผู้มัวหมอง อย่างเจ้า
who keep things from drying up entirely.
ดินแดนเลยยังไม่เหือดแห้งไปซะทีเดียว
Let's say you're a very welcome customer.
คราวหน้าก็กลับมาอุดหนุนอีกล่ะ เอ๊ะ โอเคลุง
Goodbye.
อะไรวะ วา เล่คาเล่ไอ้นี่คาเล่
Nice to do business.
ไอ้หน้ากากขาว วาเล่ โอ้ เฮ้ย ขอซื้อม้าได้ไหม เดี๋ยวมันม้าหรือลาวะเนี่ย หินแร่ ไม่ทำอะไรอ่ะ ใช้แท่งตีเหล็ก อ๋อ ไว้อัปเกรดอาวุธเหรอ อ้าว มาตรงนี้ได้เหรอ แจ๋วดีครับ งั้นน่ะ ผมไปบวกไอ้ม้าทองดีกว่าวะ นอนไม่หลับแน่ มา ไอ้ม้า เอ้ย โอ๊ย ป้า มัวแต่ดูสตามิน่า โอ๊ย ไม่โดน อุ้ย วุดวิด วุดวิด ไม่ดี น็อกไป ไกลแล้ว อีกนิดเดียว เอ้ย อีกนิดเดียว โอ้ย โอ้ย กว่าจะตาย หาทำจริงๆ วันนี้ขอลาไปด้วย แค่นี้แล้วกัน เจอกัน EP หน้าครับ